เวลาขึ้นบันไดเลื่อนที่เกาหลีอย่าลืมชิดขวาด้วยนะคะซ้ายเขาเอาไว้ให้คนเดินเวลาคนรีบเดินขึ้นเดินลง
นี่แบบนี้นะคะ
ถ้าเกิดว่าไม่เหยียบระวังจะโดนลงข้างหลังสอย
<laughs> สวัสดีทุกท่านตอนนี้เราอยู่ที่ Lotte World Mall ซึ่งเป็นห้างที่สูงที่สุดในเกาหลีตอนนี้หรือเปล่านะ เป็นห้างที่เปิดใหม่ยังไม่ค่อยได้มาเดินอ่ะนี่จะแค่เดินมากินข้าวเหมือนจะหาร้านข้าวไม่เจอเดี๋ยวนะงงว่ะงงจ้า
อยู่ดีก็ร้อง
มันเกี่ยวอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้เหมือนจะพบแล้วว่าห้างมีหลายโซนตอนนี้เราอยู่โซน high-end เดี๋ยวเรากำลังจะไปโซน
กินข้าว
กินข้าวเยี่ย <laughs> เมื่อวานหลังจากร้องเกะแล้วสภาพเป็นยังไงบ้างคะ
เหนื่อยแล้วอาย
ถึงขนาดร้องขอให้เอาไลฟ์ลงจากอินสตาแกรมนะคะ ตีออฟซอนะคะเหนื่อยมากนะคะเมื่อวานร่างแหลกทีเดียวนะคะ
ไม่ได้ทำอะไรมาก
สามารถเมาได้แค่มีไมค์และลำโพง <laughs> เจอทางแล้วค่ะมันเชื่อมกันได้อย่างนี้นี่เองยี่ห้า
ขี่ม้าปะ
<laughs> วิวสวยเวอร์อะมองเห็นวิวจากด้านบนด้วยอะมีคิวอะ
ถือดีออก
มีคิวอะ
ซีเรียส แถวนี้คนหล่อเยอะมากเลยคุณผู้ชมวันนี้เดินผ่านมาเจอคนหล่อหลายคนแล้ว
เห็นด้วยแต่งตัวดีอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนเจอแบบแฝดที่หน้าตาดีใช่ไหมใช่ไหมที่เดิน
ใช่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 ที่ใส่เสื้อขาวตอนที่กิงพูดว่าถ้าเกิดว่าเดินชิดซ้ายโดนคนสอยไปได้แล้วก็หันหลังไปพอดีอะคือคนข้างหลังหล่อเว้ยก็เลยบอกกิงว่าสอยก็สอยเลย
ยอมวิวที่นี่สวยมากเลย
แกนิ้วสั้นนะเนี่ย
สั้นดินิ้วสั้น
โอ้ my god ทาซานมากอะ ไม่เหมือนฉากในทาซานปะที่มันเอามาเทียบกันอย่างใช่ปะ
เฮ้ยเราพูดภาษาทาซานได้
ฮะ
มันพูดดีจริงๆเป็น
อะไรอะ ฮูฮูฮีฮีฮู
ไม่ฮูฮูฮีแฮฮู
อาหารมาแวว อิตาดากิมัสค่ะเพราะหิวมากค่ะ
Eternity later.
ห้าง very อลังการมากแกมันสูงมากโอ้ my god เฮ้ยดูอย่างนี้ดูเหมือนไม่สูงอะที่จริงสูงมาก
มาอยู่ตรงนี้คือกลัว
เฮ้ยสูงมากอะ
เหมือนยานอวกาศอะ
แต่ว่านี่ไม่ใช่เป้าหมายของเราในวันนี้เพราะเป้าหมายของเราในวันนี้คือ จุดหมายของเราก็คือที่นี่ค่ะ ใช่มาแล้วแต่วันนี้เครื่องเล่นที่เราอยากเล่นที่สุดปิด ไอคอนแห่งความนก ไปค่ะ
ขอต้อนรับสู่ดินแดนแห่งความฝัน
จบรายการแค่นี้ค่ะ ด้านล่างมองลงไปเห็นร้านไอซ์ด้วยนะคะ แต่ว่าร้านไอซ์ต้องจ่ายเงินแยกนะ สงสัยพักอยู่ บอกเลยว่าอยู่ที่ไหนก็ต้องสวย มาถึงนี่แล้วก็ยังมีร้านเครื่องสำอาง ใครที่ของเยอะนะคะ อย่างเช่นกรุงกริงก็มีล็อกเกอร์ให้ฝากของ ง่ายๆ สบายๆ ง่ายปะนะ ร้อยนะคะ โชว์กุญแจ
Charging จ้ะ
ร้อย ตรงนี้มีไอ้นี่ด้วยอ่ะ ตู้ให้ชาร์จแบตแล้วก็ทิ้งมือถือไว้ข้างในแบบล็อกชาร์จไว้ได้เท่มาก ไปค่ะ วันนี้เราจะพากุ้งกิงไปเปิดโลกการเล่นเครื่องเล่นที่ไม่ใช่เป็นเพียงการถ่ายรูปเท่านั้นไปค่ะ
และไม่ใช่การเล่นแค่ม้าหมุน
เฮ้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ใช้ได้ ไปค่ะ เยี่ยอันนี้คือการจองคิวนะคะ
พออย่างนี้เหรอ
ใช่เราก็มาตอน 3:30ก็พอก็คือเป็น Magic Pass นะคะ เยี่ยมมากค่ะ เมื่อกี้ตอนขึ้นรถมานางบอกกับเราเป็นอย่างดีว่านางจะต้องเล่นนางจะต้องชนะความกลัวของนางเดี๋ยวเราจะรอดูกันนะคะ
อลิซาเบธสวอนมาถึงแล้ว
มาดูกันว่าจะได้กรี๊ดไหมนะคะ เครื่องเล่นนี้นะคะ
เราเพิ่งกินข้าวไงเดิน warm up ก่อน กินข้าวแล้วอยู่ดีก็ไปไวกิ้งเลยอย่างเงี้ยไม่ได้
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
รู้สึกผิดไงก็ไม่รู้
จะบอกว่าไอ้นี่ไม่ลงมารู้เลยว่ามันขนาดไหน
A few moments later.
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะเครื่องเล่นแรก
รู้สึกแบบตกใจอย่างไม่ตั้งตัว
เพราะแบบอยู่ดีมันก็ลงไปเลยอะทิ่มลงไปเลยอะ
ตอนแรกคิดว่าแบบมันดูน่ารักน่ารักใสๆ
คือความคิดเราความคิดแรกอะคือมันมีไอ้ที่กั้นแล้วเขาไม่ดึงลงมาใช่ป่ะความคิดแค่เลยแบบเป็นแค่แถวเราเปล่าวะไปแล้ววันนี้จบแล้ววันนี้จบแล้วจริงๆแต่สุดท้ายก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้นอะแต่มันทำให้กลัว
หันไปแบบ เพราะมันรู้สึกไม่ปลอดภัย
ซ้ำ
เฮ้ยน่ากินวะ
คือเราว่าเครื่องเราเสีย <laughs> เราได้ศูนย์อะ คืออะไรอะคือแบบคือแกต้องยิงอะไร
ยิงคน
อ้าวเราก็ยิงอะ
ยิงไม่โดนว่ะแต่มันน่าจะโดนมาก
มันน่าจะโดนสักคนอะอะไรอะ
ปืนขึ้นสีเขียวอะ
ไม่เอ๊ะไม่ขึ้นอะอ้าว ความอร่อยที่ไม่เคยทรยศ อันนี้อะไรคะ
Slush รสสตรอเบอรี่
ถ้าออกเสียงผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลย
Slush
อันนี้เขาเรียกว่าคูซุยไอศครีม mini melt
เพื่อความสดใสครับซ่า อิมยองมินซาเมชิโกอิม
손님분들께서는 대기라인 구불구불하여 불편할 수 있사오니
อิมชิน อิมชินแปลว่าท้องยอง
입장해 주시면
영원히
ตลอดไปมิน
안녕하세요.
皆さんこんにちは
ไฮ
คิม
김밥 먹고 싶어요.
ฮัน
한 줄만 먹고 싶어요.
บิน
빈 조금 힘들어요.
최대 6분 도와드리고 있습니다.
แซม
아쉽게도 일행분이 두 분이나
อาอี
콘서트 가고 싶어요.
ว่าอะไรเชียอย่างนี้ฉันก็ทำตามกันอีมอีมยองยองมินมิน
มันไม่
ที่ตอนนี้3 โมงนะคะ เดี๋ยวตอน6 โมงเราจะรอดูไลฟ์น้องยองมินนะคะ เราจะให้คนนี้ผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้าน V App นะคะ เป็นคนช่วย
손님 여러분들의 안전을 위해서 스마트 시에는 사진 촬영이 어렵습니다.
เป็นผู้เชี่ยวชาญแต่ว่ายังไม่เคยได้รับ คำตอบจากไอคอนสักครั้งหนึ่ง
เราเพิ่งได้รู้ความจริงบางอย่างที่สำคัญมาก
ว่าเข้าไปแล้วเราต้องยืน
คือยืนรอคิวมา30 นาที
แล้ว30 นาที เฮ้ยเคยบอกยังว่า
ตอน กลัวความสูง
<laughs>
이러지 마 제발 떠나지 마 제발 แกชีจะว่าแกชีจะว่า
คือมือเปียกมากเลยตอนนี้ฉันกลัว
ชีจะว่าคือตอนนี้ยืนแข็งมากอะแข็งแบบแล้วดูข้างหลังเขาดูเขาไม่ได้ชิกิดาวยกถ้าเกิดว่ามีเก้าอี้มาแล้วว่ามันจะปลอดภัยกว่านี้แต่อันเนี้ยคือ
เขาชิลมากเลย ดีกว่า อันนี้คือยืนแล้วขาสั่นไง
อุ้ยข้างหลังอย่าชนดิ <laughs> ตอนนี้แบบเยมินกับทุกอย่างอะเยมินแปลว่าแบบอ่อนไหวอ่อนไหวกับทุกอย่างตื่นเต้นนี้จะสอนภาษาอังกฤษทำไมเอ้ยภาษาเกาหลีทำไมวะสงสารคนที่นั่งมาด้วยมากตอนนี้กุ้งกิ้งจะทำ mission ก็คือการยืนขึ้นไปบน step มันมี step ให้นิดนึงเห็นปะคือก็นิดเดียวแหละแต่ว่าก็กลัวเชิญค่ะ
ทำแล้วได้อะไร
ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะ
2 3 4 5สูงมากเห็นชัดมาก
สำหรับคนที่กลัวความสูงแบบพวกเราแนะนำเป็นอันนี้ก็พอนะคะไม่ต้องขึ้นมาไกลขนาดนี้แค่นั้นวิวก็พอแล้วคืออยู่ดีมันก็ random มีมัมมี่ออกมาในที่สุดเราก็จะได้ลงไปข้างล่าง <laughs> ข้างหลังคงรำคาญอุ้ย
อ๋อเขาไม่ฟัง
ว้าเสียดายมากอะถ้าเขาฟังยากเราจะแบบ <laughs> เหนื่อยมากเป็นเครื่องเล่นที่ไม่คุ้มค่าที่สุด
เท้าเปียก
ยองดงยีก็ได้พันตาฮูฮู <laughs> ตอนนี้เรากำลังพากุ้งกิ้งไปขจัดความกลัวในตัวนะคะ เรากำลังจะไปเล่นอะไรกันคะ
ไปกิน
ไวกิ้ง
ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยในชีวิต
เดี๋ยวตอนขึ้นข้างบนเขาจะไม่ให้ถ่ายแล้วนะคะ อันนี้สภาพก่อนขึ้น
กลัว
นะคะ ก่อได้ก่อได้ก่อนเลย ตอนแรกมันจะค่อยๆขึ้นใช่ป่ะ แล้วมันจะมีตอนที่ขึ้นพีคสูงๆอะคือสูงจริงแล้วเราอะก็กลัว แต่เราได้ยินเสียงกิ้งกี้จนเราขำอะพอกิ้งกี้ก็ว้าวว้าวเด็กตัวเล็กๆสองคนข้างหน้าก็หันมามองพี่เขาเป็นอะไร
จริงเหรอเด็กหันมามองเหรอ
ตอนที่มันเสร็จแล้วอะเขาหันมามองแกทั้งสองคนเลยแล้วสายตาเขาสงสารแกมาก
จริงปะ เห็นปะ
เอาชนะความกลัวได้หนึ่งอย่างนะคะ เยี่ยมมากค่ะ เติมน้ำตาลเติมน้ำตาลกันหน่อย แต่เราจะออกไปข้างนอกกันแล้วนะคะ Lotte World จะมีทั้งข้างนอกข้างใน ถึงจะเล็กกว่าเอเวอร์แลนด์ไม่ได้เล็กมากขนาดนั้นนะ ใหญ่กว่าดรีมเวิลด์ <laughs> ไปค่ะ
เอาเต้นเลย
อะไรคือการเปิดนายนาที่ลอตเต้อะเกลียดที่มาพูดว่าโกให้ด้วยอ่ะ เขาขับเราแกเขาขับเราแรงมาก เห็นปะคือพี่คนเนี้ย เห็นตั้งแต่step พวกเราเต้นนายานะ แล้วคือนางขำแรงมากนะใจร้ายมากพี่คนนั้นพอรู้สึกแบบเงยหน้าขึ้นมาแล้วเจอนางหัวเราะอยู่อะแบบ ร้ายมาก
คนเล่นไหมทุกคน
หลังจากที่ลองดูคนเล่นมา2รอบแล้วก็สิริเล่นนะคะ
วันนี้เรากล้าแล้วต้องกล้าให้สุด
ก่อนขึ้นนะคะ ก่อนขึ้นท่าด้วยเดี๋ยวลงมาต้องทำท่าเดิม ท่านี้นะว่าทำท่านี้นะโอเคเจอกัน อันนี้รอดอันนี้ไม่ค่อยกรีด
อันนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่จริงเหรอแล้วอันนี้น่ากลัวอีก
โชว์มือโชว์มือ อันนี้มันไม่ค่อยเสียวแต่สนุกอะอีกรอบไหม
จองไหมหรือว่าอะไร
เด้มีความอีกรอบมีความอีกรอบ แต่แล้วว่าอันนี้น่าจะเสียวกว่า
อันนี้น่าจะหรอจริงเหรอ
เห็นปะสังเกตคนดิ
เออวะ
เพราะว่าหนูมีข้างหลังรัดข้างหน้ารัดแบบเต็มที่
อันนี้ทุกคนกรีดร้องอะ
ถ้าจะได้ลงมาจะทำท่าไหนคะก่อนขึ้น adapt ก่อนขึ้นเฮ้ยโอเคเจอกัน
คือใจเหมือนจะอ้วก
อันนี้เบามากเลยนะแต่ว่ามันมึนหัว
มันหัว
นั่งก่อนนั่งก่อนนะ
แพ้แล้วอะ
เมื่อกี้ชี้ให้กิงดูเครื่องนั้น กิงบอกว่าอะไรนะตอบอย่างมั่นใจว่า
ไปเล่นเปล่าเดี๋ยวนั่งรอ
<laughs> ตาเล็ดเลยอะแค่ชวนก็น้ำตาเล็ดแล้ว
เมื่อกี้มันไม่ได้น่ากลัวแต่มันเวียนหัวมากเลยอะถ้าถามว่าท้อไหม ฉันตอบเลยว่าไม่
เขามองเลย เขาซึ้งในความร้องเพราะ ลอตเต้เขามีเป็นแอปด้วยนะ ให้จอง Magic Pass ได้ก่อนไม่จำเป็นต้องใช้ตู้อย่างเดียว อลังมาก เลือกเวลาได้ว่าอยากเล่นตอนไหน ก็กดเลือกเวลาได้ แล้วก็เลือกจำนวนคนได้ เยี่ยมค่ะ ตอนนี้เนื่องจากข้างนอกค่อนข้างร้อนมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นข้างในแล้วก็กินข้าว เพราะว่าเดี๋ยวต้องดูยองมินไลฟ์
เป็นธุรกรรมที่สำคัญ
ไปดูลำกันที่สำคัญเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเล่น Jungle Adventure ก่อน Adventure มากแค่หาก็หายากแล้วเนี่ย
เป็นอันที่ธานูกับจินฮอนมาเล่น
นางก็เลย request นางจะเล่นนะ เดี๋ยวลองดูก็한마디 해주십시오 각오แปลว่าอะไรสอน
ความตั้งใจยังไง
determination ความตั้งใจ
토하지 않을 겁니다
토하다แปลว่าอ้วก เคยจะไม่อ้วกไม่อ้วกหรอกถ้าอ้วกแบบเช็ดให้
โอ้โห
ด้วยมือแก หยิบมือขึ้นมาแบบเช็ด
And DJ he is playing.
อันนี้จินทันหัวบ๊อบบี้
อันซ้ายอะนะ
พี่ตัวเนี้ย
นี่บ๊อบบี้ ทำไมอะจินวาน
Favorite song.
จามิดาวินข้างนอกคนเยอะมากเลยนะคนต่อแถวยาวมากอ่ะน่าจะต้องรอ20นาทีแต่ว่าเราลงมาในมือถือก่อนทุกคนถ้ามาเล่นก็อย่าลืมโหลดแอปมาในมือถือแล้วก็ลงนะ
เป็นภาษาอังกฤษด้วยง่าย
เป็นภาษาอังกฤษได้ง่ายจริง อันนี้ชิลมากไปเด้งมาเฉยๆไม่มีอะไรเลย
โอ้ลูกตัวอะไร
ว่าชานอูอีกอะลุมมันเลยค่ะ หัวเราแห้งมาก ลองขอชีวิตผมตรงนี้ดูลึกลับมากเลยอะเขาบอกว่าตรงนี้นะคะเกิดว่าใครได้มาเดินกับคู่รักแล้วจะคบกันตลอดไป
ตรงนี้เหรอเอาจริงปะ
จริงสร้างเอง ตอนนี้มานั่งพักนะคะกิน นี้อร่อยมันมีความหวานหวานสมชีส
นี่ผสมมายองเนส
ใช่ค่ะผู้ชมค่ะเทือนใจแรงมากนะคะ2จานนี้นะคะมีหมูแค่เพียง2ชิ้นนะคะขอสั่งหมูเพิ่มก็ไม่ได้นะคะ
ผู้ชมค่ะ ไม่อร่อยค่ะ
จริงปะเนี่ย
ไม่แย่แต่ก็แบบไม่ได้แบบ
เข้าใจเข้าใจ เอาละรัวละรัวฮัท สีหน้าที่แบบไม่ยอมรับอย่างแรงแกก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันแหละเวลาที่ฮันบิน เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟย่อยอาหารกันเดี๋ยวไปเล่นอย่างอื่นเดี๋ยวจะออก
ออกฟอร์ด
นี่แล่นออกมาข้างนอกเลย
อันเนี้ยที่อยากเล่น
ที่เขาจะมีอยู่ข้างนอกด้วยนะใคร
มาส่ง
ขี้เกียจเดินออกมาก็นั่งอันนี้ออกมาได้แต่ว่าเดินออกมาน่าจะเร็วกว่า เขาสัมผัสขบวนเราทำไมอ๋อเขาเป็นพนักงาน bye bye เร็ว bye bye เร็วออกพนักงานไม่อยาก bye bye รอด้วยยายอยู่ น่ารักนะเขาไม่อยู่ดีเขาก็แบบมาจับอย่างเงี้ยเราก็แบบจะเอาอะไร
ต้องการอะไร จะไล่ออก
ต้องการอะไรอยากได้เบอร์ก็บอกตรงๆเดี๋ยวจดให้คงอยู่คง
Hanging at the car. We got to be the main attraction.
A few inches later.
Wild Wing
Wild Wings เหมือนอันนี้จะเป็นเซตใหม่อะเมื่อก่อนมาไม่เห็นมีเลยที่สอบถามพนักงานแล้วเขาบอกว่าเป็นเหมือนให้ดูจอแล้วก็เล่นเอาสอนคำศัพท์ว่า
Wild ดูวิดีโอ อันชิม
อันชิมแปลว่า
สบายใจ
อุ่นใจได้นะคะอันชิมคือจะอันชิมอะไรอันชิมกลัวจะพวกลาดหัวคนทั้งลำก็ต้องเสียค่าสระผมให้เขาสวนสนุกที่นี่มักจะมีคนมาขีดเขียนแบบชื่อดาราอะไรเงี้ย
อัน
บางทีเราก็สงสัยว่าเขาพกปากกามาหรอ คือแบบไปโรงเรียนมาแล้วก็เลยเอาลิควิดมาเขียน ต้องการให้ทำอะไร
Later.
เดินอยู่ในนี่ก็ขำมาขำทำไมคะต่อไปค่ะขำแล้วขำตอนจบอะตอนนี้มันเงียบหมดแล้วแบบ <laughs> คนเดียว
มันอะไรไม่รู้ที่มันตลกแต่มันขำมาก
ตลกเสียงผ้าเลยน้องมันเจ๋อ เสียงเหมือนพันธมิตรโอ้แคบจังเลยพี่ชาย ตอนนี้ออกมาเล่นไกโรสปินอีกรอบนะคะ แดดไม่มีแล้วและตอนนี้กุ้งกิ้งของเรา strong แล้ว เหมือนกินผักโขมเข้าไปป๊อกกริ้งรอบสองนะคะ รอบนี้มีความ
ชิลขึ้น
<laughs> สวย
เออสวยอ่ะ
ความรู้สึกในการเล่นรอบสองเป็นไงคะ
โอ้ยยกมือ
เยอะ
ยกตอนมันจอดแล้วอะ
วิวกลางคืนสวยมากเลยอะแสงสวย เราน่าจะกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป
ถ้าเกิดใครยังไม่ subscribe ด้วย กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วยนะคะ
มินบอกว่ายองมินขี้หนาวบางไทยบางไทย <laughs> Come on ไม่ได้ layer แน่งานนี้
ไม่เคยเจอความร้อน
Amazing Thailand ยองมินบอกว่าโดนยองคนควาย บ๊อบพุลโล ยองมินบอกว่ายองมินเป็นคนที่ละเมอเยอะที่สุดในวงแล้วเมื่อคืนเราเพิ่งละเมอ นิดๆหน่อยๆก็เอา
ละเมอจริง
ไม่เนี่ย
Who'll be the lucky one with the Hollywood, Hollywood nights, the Hollywood nights, those Hollywood nights, those Hollywood nights. Me and my baby, baby, those Hollywood nights.